มาดูเจ้าตัว Reach Truck มือ 2 กันบ้างนะครับผมถ้าลูกค้ามี budget จำกัดนะครับผมแล้วก็ใช้งานไม่ได้หนักไม่ได้ยกสูงมากตัวพวกนี้ตอบโจทย์เลยนะฮะตัวนี้จะเป็นตัว TCM เนาะยกน้ำหนักได้ประมาณ 900 โล ยกสูง 3 เมตรนะครับตัวนี้ราคาไม่แพงเลยครับไล่เลี่ยกับเจ้าตัว Full Electric มือหนึ่งเลยนะย้ำนะครับผมตัวนี้คือ Reach Truck นะแต่ราคาไล่เลี่ยกับเจ้าตัว Full Electric มือหนึ่งเลยนะฮะก็เลยจัดตัวนี้ไปเลยนะครับผมงามๆก็ทำสีให้ใหม่ด้วยปรับสภาพแบตให้ใหม่ด้วยมีประกันด้วยนะครับถ้าใครต้องการนะครับผมรถ Reach Truck นะครับผมไม่ว่าจะเป็น 3 เมตร 4 เมตรนะผมแต่ช่วงนี้พวก 5 เมตร 5.5 6 เมตรเนี่ยจะออกเยอะหน่อยเพราะลูกค้าใช้ reach truck แล้วเขาก็จะเป็น rack สูงเนาะพอ rack สูงก็จะไปอยู่พวกนั้นแหละครับจะเป็นตัว 3 ท่อนด้วยก็ไม่ต้องห่วงครับตอนนี้ลูกค้าอยู่ที่แก่งคอยสระบุรีนะครับผมทางทีมงานเราก็ไปจัดส่งโดยรถสไลด์ของทีมงานเรานะครับผมทุกอย่างทำเหมือนเดิมทุกขั้นตอนนะครับผมไปจัดส่งไป test หน้างานให้ไปสอนวิธีการใช้งานนะครับแล้วก็มีปัญหาเราก็จะมีไลน์แอดสำหรับเรื่องซ่อมเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือจะแยกกับทีมเซลล์ชัดเจนเพื่อให้ลูกค้าที่ซื้อไปแล้วได้รับบริการการซ่อม service after sale เนี่ยอย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะครับผมวันนี้ผมให้ความสำคัญมากยังไงลูกค้าต้องการรถ reach truck มือ 2 จากญี่ปุ่นเมืองโอซาก้าก็ติดต่อบอกพวกเราได้ครับผม